มาดูประเภทของไสยศาสตร์เท่าที่ผมรวบรวมมามันจะมีเยอะกว่านั้น
ครับ
ประเภทแรกก็คือ <coughs> เวทมนต์ไสยศาสตร์ที่มุสลิมเราชอบมาใช้กัน <coughs> ที่เขาว่าแรง ไม่ใช่ของมุสลิมนะของแขก อันแรกก็คือประเภทดาวห้าแฉกนะฮะเขาเรียกดาวเดวิดหรือว่าเรียกบางทีเรียกว่าแหวนสุไลมานก็ได้นะครับแล้วแต่เขาจะเรียก
ครับ
นะฮะตรงนี้เนี่ยใช้ ผ่านบาโฟเมต บาโฟเมตคืออะไร
ครับ
บาโฟเมตก็คือไอตัวแพะพี่น้องเคยเห็นไหมแพะหัวแพะ
ใช่ครับ
อันนี้เรียกบาโฟเมตนะใช้ผ่านบาโฟเมตในการเลือกยินมาช่วย
อ๋อครับ ครับ
เขาเรียกว่าไสยศาสตร์ประเภทดาวห้าแฉก อันนี้น่าจะมีทางยุโรปเยอะนะฮะแล้วก็ ปาเลสไตน์อิสราเอลนะฮะเมืองไทยอันนี้น่าจะเป็นประเภทอื่นนะอาจจะไม่ค่อยมีนะครับประเภทนี้ อันที่สองนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าเซฮ อารูซะนะครับ ถ้าจะแปลภาษาไทยนะแปลเป็น เวทมนต์ เจ้าสาววูดู
ครับ
ไอ้ตัวนี้คืออะไรนะฮะไอ้ตัวนี้ก็คือไสยศาสตร์ประเภทที่ว่าใช้เข็มและก็เข็มหมุดในการแทง
ครับ
นะแทงโดยที่ว่าแทงให้เกิดความเจ็บปวดนะความไม่สบายความอะไรอันนี้แถบวูดูจะเยอะ และเข้ามาใช้ในอาหรับไม่น้อยเลยนะอียิปต์อาหรับก็มีนะฮะมาดีนะห์มักกะเนี่ยเขาจะมีแบบพวกที่มาจากพวกบูดูพวกเนี้ยนะฮะพวกแอฟริกาเนี่ยเขาจะเอาพวกนี้มาใช้กันแล้วก็มีคนโดนเยอะนะฮะสาวๆเนี่ยจะโดนกันนะฮะ
ครับ
ทำให้เกียรติทำให้อะไรกันอันนี้ในเรื่องมาดีนะห์นี่มีหลายเหตุการณ์เหมือนกันที่เกิดครับ อันที่สามอันนี้เขาเรียกว่าเซฮตังกิส <coughs> เซฮตังกิสนี่ก็คืออะไรคือไสยศาสตร์ที่เอากุรอานมาเขียนกลับด้าน นะเอามากลับหัวกลับคางนะกลับด้านเขียนย้อนหลังอันนี้ผมเคยเห็น ในประเทศไทยเห็นตามร้านอาหารก็เห็นบ่อย เขาจะเขียนด้านหนึ่งก็อย่างเช่นกุนฮุวัลลอฮุอะฮัดก็เขียนธรรมดาแต่อีกด้านหนึ่งเขาจะเขียนกลับหัวกลับหาง กลับหลังนะครับซึ่งกลับหลังกลับหัวกลับหางแล้วเป็นไงนะฮะมันก็ ใช้เป็นไสยศาสตร์ทันทีผมถึงบอกว่าของแขกมันแรงนะฮะคือไม่ใช่ของอิสลามนะของแขกคือมุสลิมที่เข้าใจว่าใช้ได้แล้วก็ไปทำแล้วก็ทำให้ตกมุรตัดไป
ครับ
ตรงนี้เนี่ยใช้ในการที่จะขโมยทรัพย์สมบัติ
ครับ
อยากได้ของอยากได้อะไรเขาใช้ศาสตร์ไสยศาสตร์ตัวนี้
ครับ
เขาบอกใช้ขโมยทรัพย์สมบัตินะฮะ แต่บ้านเราเอามาติดตามร้านอาหารเพื่อ ให้คนเข้ามาเสร็จแล้วก็จ่ายเงิน
ครับ
มันจะเป็นอย่างนี้ไงใช่ไหมสูบเงินสูบทองนะครับอ้าวใครเงินไหลมาเทมาใช่ไหมเขาเรียกว่า
ครับ
ประเภทของอะไรครับเวทมนต์ตังกิสแล้วก็บางทีก็
อืม
ทำให้ พวกนักไสยศาสตร์นั้น ไปปรากฏตัวอยู่ต่อหน้าคนที่เขาต้องการทำร้ายได้โผล่ไปได้เลย เขาเรียกว่าตามล่าตามล้างกันเลยนะครับเวทมนต์ตังกิสเนี่ย
ครับ
จะใช้ซูเราะห์ยาซีน
ครับ
จะใช้ซูเราะห์ยาซีนและก็ใช้กุนฮู จะใช้คู่กันโดยส่วนใหญ่
ครับ
อาจจะมีซูเราะห์อื่นบ้างนะฮะแต่หลักๆจะใช้กุนฮุวัลลอฮุอะฮัดและก็ใช้ซูเราะห์ยาซีน ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
ครับผม
ถ้าพี่น้องไปดูนะฮะคนที่เขียนอายะห์กุรอานถ้าพี่น้องคนไหนที่อ่านนั้นกุรอานอ่านภาษาอาหรับได้ พี่น้องไปดูที่ร้านอาหารที่เขามีการเขียนยันอาหรับ จะใช้กุนฮูนั่นแหละและเขียนกลับหน้ากลับหลัง หรือยาซีนเขียนกลับหน้ากลับหลัง
ครับ
แล้วไปติดเพื่อเพิ่มโชคลาภประเทศไทยเรามีนางกวักใช่ไหมของมุสลิมเราก็มีอะไรเวทมนต์ตังกีสนะกวักเหมือนกัน
ครับ
เอาเงินเข้ามาอันต่อไปนะประเภทที่4อันนี้เขาเรียกว่าเวทมนต์ประเภท อาบอไฮยวานะนะครับเป็นอวัยวะของสัตว์
ครับผม
เวทมนต์ประเภทนี้ก็คือเขาจะเอา ไสยศาสตร์เนี่ยไปฝังไว้ในอวัยวะต่างๆของสัตว์ ฝังไว้
ครับ
ในหัว ฝังไว้ในท้องหรือว่าฝังไว้ <coughs> ในเขา นะครับ ก็แล้วแต่ต้องเป็นสัตว์ที่ตายเนาะไม่ใช่สัตว์เป็นๆไปฝังเนี่ยไม่ใช่นะฮะ ไอ้ประเภทพวกนี้ใช้สำหรับ <coughs> กำจัดศัตรู ไม่ชอบหน้าใคร เอาแบบนี้แหละแล้วไสยศาสตร์นี่จะแรงหน่อย จะทำให้ป่วยไม่สบายออดออดแอดแอดและถึงตายได้เลย ถึงตายได้เลยประเภทนี้นะ ใช้สัตว์ฝังในอวัยวะสัตว์แล้วไปอาจจะไปฝังดินฝังอะไรก็ว่ากันไป
ครับ
ไสยศาสตร์ประเภทนี้ถ้าใครโดนแล้วเนี่ยนะครับเขามักจะฝัน นะฮะ <coughs> ประเภทไฮยวานะจะฝันเห็นแมลงมีพิษ ต่างๆเช่นฝันเห็นงูบ่อยๆฝันเห็นแมลงป่อง ฝันเห็นตะขาบ เห็นสัตว์พิษทั้งหลาย นะครับแล้วก็ในบางครั้งเนี่ยไอ้ตัวเนี่ยบางทีเขาก็เอาไปใส่ในถ้าให้มันรุนแรงหน่อยก็ใส่ในหมา
ครับ
นะใส่ในหมาหรือว่าใส่ในสัตว์มีพิษจริงๆเลยแล้วไปฝัง อันนี้ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะรุนแรงแล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้เลย เพราะฉะนั้นใครที่ฝันบ่อยๆเกี่ยวกับสัตว์มีพิษเนี่ยสงสัยได้ว่าอาจจะโดนประเภทของ <coughs> ไสยศาสตร์ประเภทเนี่ยไฮยวานนะครับเอา
ครับ
ส่วนหนึ่งของสัตว์ ซึ่ง ใช้กันแพร่หลายในเมืองไทยนะที่ผมเคยได้ยินมานะ เขาจะเอาเขาควาย เอาหัวควาย <coughs> ทำไสยศาสตร์และไปฝังไว้ในกูโบส และก็มีของของสามี อยากให้สามีเป็นนั่นเป็นนู่นเป็นนี่ก็จะเอาแบบนี้แหละ
ครับผม
เอามาทำนะอันนี้ประเภทไสยศาสตร์ประเภทอะไรนะประเภทสัตว์ใช่ไหมอันต่อไปนะฮะไสยศาสตร์ประเภทตะกั่ว อันนี้ไสยศาสตร์ประเภทรอซอสนะฮะตะกั่วอันนี้ผมไม่เคยเจอไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะฮะ
ครับ
เป็นไสยศาสตร์ประเภทที่แบบว่าจะเอาตะกั่วไปเทในภาชนะแล้วก็ท่องคาถากำกับ อ่านคาถานะฮะกำกับกำกับอ่าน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 กำกับไป <coughs> เสร็จแล้วก็ เอาไปเทที่บ้านไปเทในน้ำเย็นไปเทไอตามตำแหน่งที่เขาว่า ซึ่งไสยศาสตร์ตัวนี้ใช้เพื่อที่จะให้คนรักกลับมา ก็จะทำประเภทอะไรไสยศาสตร์รอซอสหรือว่าไสยศาสตร์
ครับ
ตะกั่ว อันต่อไปนะฮะไสยศาสตร์อันที่6 อันนี้ก็คือ ทำให้ไม่มีริสกี <coughs> ไสยศาสตร์ประเภทนี้นะฮะเขาเรียกวักอัลฮาล ตะตีลอัลริสก็คือทำให้สภาพถูกแช่แข็งถูกฟรีซ
ครับ
นะไสยศาสตร์ประเภทนี้เขาใช้รวงข้าวนะฮะข้าวฟ่างข้าวโพดข้าวสาลีข้าวอะไรก็ได้แต่เป็นรวงนะฮะ เสร็จแล้วก็มาทำวิธีการไสยศาสตร์
ครับ
เสร็จแล้วพอทำไสยศาสตร์เสร็จประเภทข้าวรวงพวกนี้มันจะทำให้คนที่โดนเนี่ยนะฮะกลายเป็นคนที่เกียจค้านขึ้นมา หรือ มีสิ่งรบกวนทำให้เขาทำการค้าไม่ได้
ครับ
จะไปทำก็โอ้ติดนั่นจะไปทำก็เดี๋ยวเจ็บนุ่ยเจ็บนู่นโอดโอยนะฮะ จะไปทำอะไรก็ เบื่อวันนี้ไม่ทำมันจะอยู่ประมาณเนี้ย ตรงนี้ไสยศาสตร์เนี่ยเขาทำตอนไหนเขาทำตอนที่ไม่ชอบคู่แข่งธุรกิจ
ครับ
ไอ้คนนี้รวยนะใช่ไหมอิจฉาริษยาเหมือนกันเถอะ <coughs> จัดการซะเลยนะฮะฉันไม่เอาฉันไม่ชอบนะครับอันนี้ประเภทนี้ อันต่อไปนะฮะอันที่7นะฮะ อันนี้เป็นฮิรสนะฮะฮิรสก็คือเป็นพวกของขลัง
ครับ
นะที่พันด้วยกับเขาจะเอาผ้าลินินน่ะนะพันด้วยกับกระดาษหรือของขลัง เสร็จแล้วก็จะเอาผมของคนที่จะทำไสยศาสตร์มาพันทับอีกทีหนึ่ง
ครับ
แล้วจะฝังไว้ที่ตามทางแยก <coughs> หรือที่กูโบ นะหรือใส่บ้านที่ต้องการจะทำไสยศาสตร์
ครับ
อันนี้ที่3จังหวัดชายแดนเคยเจอนะฮะไสยศาสตร์ตัวนี้นี่ก็คือต้องการที่จะทำร้ายคนนั้นนั่นแหละ นะให้พบกับความเสียหายย่อยยับ
ครับผม
นะครับอันต่อไปนะฮะ อันนี้เป็นไสยศาสตร์สัตว์เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็คล้ายๆกับไสยศาสตร์อวัยวะเมื่อกี้นะครับแต่ไสยศาสตร์ตัวนี้จะใช้สัตว์บางประเภทนะฮะเช่นสุนัข นะครับซึ่งเวลาโดนไสยศาสตร์ประเภทเนี่ย จะทำให้เกิดอาการก็คือป่วยเหมือนว่าโดนเห็บเอยหมัดเอยมาเกามาคันอยู่ตลอดเลย
ครับ
แล้วบางทีก็เกิดโรคเรื้อน รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย ซื้อยานั่นมาแล้วซื้อยานี่มาแล้วก็ไม่หาย อันต่อไปนะฮะไสยศาสตร์ประเภทใบฎอไข่นะฮะ เซฮันใบฎอนี่เขาจะเอาไข่ที่ว่าฟักใหม่ๆลูกไก่ออกไปแล้วเนี่ยนะก็จะเอาเปลือกไข่มานะครับเสร็จแล้วก็เอามาเขียนยันสลักยันของเขานะฮะภาษาอาหรับอวยะกุราหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ครับ
แล้วไปเผาวางบนถ่านไฟร้อนๆเอาไปเผาเอาไปจี้ นะเสร็จแล้วก็ จะมีวิธีการอะไรของเขานั่นแหละนะครับซึ่งตรงนี้ก็คือทำให้คนรักกลับมาอีกทีหนึ่งนะฮะ คนรักเยอะเหลือเกินนะฮะไสยศาสตร์เนี่ยเขาจะบอกเป็นไสยศาสตร์ขาวทำให้คนรักกันอย่างเงี้ยเห็นไหม แต่บ้านเราผมไม่เคยเจอนะไสยศาสตร์ไข่ นะฮะ อันต่อไปนะฮะ พวกอุกอตนะครับไสยศาสตร์เกี่ยวกับปมเงื่อน นี่เจอบ่อยมากๆนะฮะไสยศาสตร์ปมเงื่อน ทำให้ลำบากทำให้ทำมาค้าขายไม่ขึ้น
ครับ
นะฮะทำให้แต่งงานไม่ได้
ครับ
ตัวพวกนี้มันก็จะใช้อวัยวะส่วนประกอบของร่างกายมนุษย์นั่นแหละนะครับมาทำเป็นปม นะครับแล้วก็บางทีก็ไปพันรอบเอาไอ้ของที่ต้องการทำร้าย เช่นเอาไปพันรอบตะปู
ครับ
ทำให้เจ็บด้วยกับตะปูในรูปมีตะปูอยู่พี่น้องเห็นใช่ไหม
ครับผม
พันกับตะปูนะฮะพันกับลวดเหล็กอะไรต่างๆนะฮะน็อต นะครับส่วนใหญ่ไสยศาสตร์นี้ถ้าโดนปั๊บเนี่ย ช่วงแรกจะมีอาการก็คือจะเจ็บบริเวณหัวไหล่ ด้านบน นะจะเจ็บพวกด้านบนนี่ทั้งหมดนะฮะจะเป็นไสยศาสตร์ที่ทำให้เจ็บในส่วนตรงนั้นนะครับ
ครับ
อันต่อไปนะฮะ อันนี้อันสุดท้ายที่ผมรวบรวมมามันมีอย่างอื่นอีกนะฮะแต่ว่า11อย่างนี่ก็เยอะแล้ว
ครับ
ไสยศาสตร์นี่ประเทศไทยมีนะเคยเจอแล้ว เป็นไสยศาสตร์เขาเรียกว่าซิฮอัลฮิญาบนะครับซิฮอัลฮิญาบไสยศาสตร์ตรงนี้เขาจะเขียนบนกระดาษ บนผ้าแล้วก็จะพับเป็นสามเหลี่ยม
ครับ
แล้วก็จะเขียนบางที่เขียนเป็นรูปวงกลม นะฮะซับซ้อนไปนะฮะ และไสยศาสตร์นี่มันจะแรงนะฮะและที่ประหลาดก็คือไอ้ไสยศาสตร์ตัวนี้มันจะมีแรงเพิ่มขึ้นทุกๆวันที่14 15ของเดือน
ครับ
14 15ตามจันทรคตินะ
มติ
14 15ก็วันเพ็ญอ่ะเนาะ
ครับ ตามวันเพ็ญ
ใกล้วันเพ็ญอ่ะไสยศาสตร์นี่มันจะแรง จะส่งผลให้เกิดอาการปวดหัววิงเวียนศีรษะ
ครับ
ไสยศาสตร์ประเภทนี้เช่นเดียวกันก็จะฝันเห็นงู นะครับแมลง แล้วก็เห็นยินเองบ่อยๆอันนี้แสดงว่าโดนประเภทฮิญาบนะฮะไสยศาสตร์ประเภทฮิญาบ
ครับ
จะมีไสยศาสตร์อื่นก็คือไสยศาสตร์ซูเราะห์ไสยศาสตร์รูป อันนี้อันตรายนะไสยศาสตร์รูปนี่น่ากลัว
ครับ
เขาจะเอารูป <coughs> คนมาเขียนไสยศาสตร์ไหมจะมีตาราง ธาตุที่ผมบอกนั่นแหละ เอามาเขียนแล้วก็จะเขียนกับคนที่เขาต้องการจะทำไสยศาสตร์โดยตรงเลย เพราะนั้นใครที่มีรูปทางอินเทอร์เน็ตชอบโพสต์ชอบอะไรบ่อยๆนะฮะ อันนี้ไสยศาสตร์ทำให้แตกแยกกันเขียนเป็นตารางเห็นไหม
ครับผม
เขียนเป็นตารางแล้วก็มีรูปมาลายกาด้วย เป็นคำมาลายกาด้วยใช่ไหมถ้าดูไม่ผิดนะฮะ แล้วก็เขาบอกว่าให้แยกกันให้ตอลากกันให้หย่ากันอย่างเงี้ยเห็นไหม
ครับ
อันนี้เป็นไสยศาสตร์รูปภาพเขาจะเอาจากอะไรจากรูปใครที่ชอบโพสต์รูปในเฟซในเน็ตในอะไรนะ
ครับ
ถ้าใครไม่ชอบแล้วเขามาทำไสยศาสตร์ได้เหมือนกัน นี่เป็นไสยศาสตร์เขาเรียกมูอาซอรอไสยศาสตร์ใหม่ๆนะที่ว่า
ครับ
เช็คนะที่ว่าเขา <coughs> จัดการเรื่องของไสยศาสตร์เนี่ยเขาไปเจอ นะเจอในหลุมฝังศพที่ว่าคนเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะ แล้วจับนักไสยศาสตร์ได้ ก็ไปเอาไสยศาสตร์ปรากฏว่าไปเจอไสยศาสตร์ขุดในหลุมของคนที่เสียชีวิตบางคนอายุ20กว่าเงี้ยเสียชีวิต
ครับ
เป็นโรคมะเร็งบ้างเป็นนั่นเป็นนี่หลายอย่าง ก็ไปเจอรูปของคนตาย พร้อมกับพวกไสยศาสตร์ที่เขาเขียนไว้
ครับ
ให้ป่วยนั่นป่วยนี่ตายอย่างเดียวให้ไม่รอดให้ตาย อันนี้เป็นไสยศาสตร์รูปภาพเพราะฉะนั้นพี่น้องถ้าไม่จำเป็นโดยเฉพาะมุสลิมมะนะฮะอย่าโพสต์รูปตัวเองในเฟซ ไม่งั้นคนที่ไม่ชอบมันอาจจะทำอะไรได้
ครับ
นะและเช่นเดียวกันเด็กๆนะฮะอย่าไปโพสต์รูปเด็กๆนะฮะในเฟซในไลน์ในอะไรอันตราย มันสามารถที่จะเอามาทำไสยศาสตร์ได้